ศัพท์น่ารู้บาลี อติปณฑิตะ ฉลาดมาก เป็นบัณฑิตยิ่ง อติปปญจะ ความเนิ่นช้ายิ่ง อติปัสสติ เห็นแจ้ง อติวฑฺฒนะ ความเจริญยิ่ง อติวสฺสติ ฝนตกหนัก อติมนาปะ น่ารักยิ่ง น่าชอบใจยิ่ง อติมตฺตะ เกินประมาณ อติมหนฺตะ ใหญ่ยิ่ง อติมานะ ความเย่อหยิ่ง อติปาตะ การก้าวล่วง การฆ่า